สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ค่ะ สวยสู้โรค อี พี หก นะคะ อ่า จะมามาสหน้าค่ะ หลังจากที่ทำคลิปรีวอด อดหลับขับนอนนะคะ หน้านี่โทรมไปหมดเลยนะคะ วันนี้จะมามาสหน้าทำสวยกันนะคะ แนวตั้งเอาแล้วนะ
อ่าเป็นมาสหน้านะคะวันนี้จะมาสหน้า นะคะ เย็นสบายทำให้หน้าสบาย
เสร็จแล้วค่ะ รอสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เย็นสบายมากเลย สิบนาที เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างแล้วค่ะ นี่หน้าสดนะคะ ก็โอเค นะคะ ดีขึ้นมาระดับหนึ่งหน่อยหนึ่ง หน้าไม่ค่อยโทรม เมื่อกี้ นอนดึกทำคลิปเรียวนะคะ โทรมเลย <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ